สอนวิธีมัดเชือกราวตากผ้าให้ตึง นำปลายเชือกพับแล้วคล้องขึ้นไปด้านบน ให้เราทำการหมุนเชือกประมาณสามรอบ โดยการมัดในจุดนี้จะเป็นการมัดในจุดเริ่มต้นนั่นเองครับ ส่วนท่านใดจะหมุนมากกว่าสามรอบก็ไม่มีปัญหาครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เมื่อครบรอบที่เราต้องการแล้วให้ทำการพับเชือกแล้วสอดเข้าไปยังรูบ่วงครับ ทำการดึงปมถอยหลัง และให้ลูดบ่วงไปติดยังเสาครับ ให้เราทำการดึงปลายเชือกไปคล้องยังเสาอีกต้นครับ เข้าสู่วิธีการมัดเชือกแบบตึงเชือกครับ โดยให้เราจับเชือกเส้นยาวเส้นเริ่มต้นเอาไว้ และให้เราพับทำการหมุน สามถึงสี่ รอบครับ เมื่อหมุนครบรอบที่เราต้องการแล้วนำเชือกอีกฝั่งพับแล้วสอดเข้าไปยังบ่วง เราก็จะได้บ่วงสำหรับการตึงเชือกนั่นเองครับ เมื่อได้บ่วงตามที่เราต้องการแล้ว ให้นำปลายเชือกสอดเข้าไปยังบ่วงได้เลย และให้เราทำการดึงปลายเชือกให้ตึงสำหรับความตึงของเชือกตามที่เราต้องการได้เลยครับ วิธีนี้สำหรับใครมีแรงเยอะสามารถดึงเชือกตึงจนเชือกขาดได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการมัดล็อกเชือกก็สามารถมัดได้ตามใจชอบเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการมัดเชือกตึงเชือกราวตากผ้าแบบง่ายๆ โดยเงื่อนนี้ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขวดน้ำเปล่ากินหมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนำมาทำที่ให้น้ำเป็ดไก่ไม่ต้องซื้อ วิธีการทำง่ายๆ วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ให้เรานำขวดน้ำมาทำการเจาะรู โดยใช้เหล็กหรือว่าตะปูนำไปวางที่กองไฟ พอตะปูมีความร้อนเราก็สามารถนำมาเจาะได้เลยครับ โดยเราจะเจาะที่ก้นของขวดน้ำห่างจากพื้นประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับ ให้เราทำการเจาะประมาณ สามถึงสี่ รู เพื่อจะให้น้ำไหลออกมาให้ดีเยี่ยม เมื่อเราทำการเจาะเรียบร้อยแล้ว ให้เราเติมน้ำให้เต็มขวดได้เลยครับ เมื่อน้ำเต็มขวดแล้วให้เราทำการปิดฝาครับ นำไปวางที่ถาดหรือว่าภาชนะอื่นๆชนิดใดก็ได้ครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อถาดของเรายังไม่มีน้ำ น้ำก็จะไหลออกจากขวด เราจะสังเกตได้จากน้ำไหลและฟองอากาศครับ แต่พอเมื่อน้ำไหลออกมาในระดับเดียวที่เราทำการเจาะรูเอาไว้แล้ว น้ำก็จะหยุดไหลและรักษาระดับน้ำไว้นั่นเองครับ หากเมื่อมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็ดไก่มากินน้ำของเรา น้ำจะค่อยๆไหลออกมานั่นเองครับ ก็จะกลับมาสู่ระดับเดิมนั่นเองครับ ไม่ว่าขวดน้ำของเราจะมีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็สามารถนำมาใช้งานได้เหมือนกันครับ การให้น้ำในลักษณะนี้ก็เหมือนการให้น้ำแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ วิธีมัดเชือกทำบันไดทำได้ง่ายๆ เป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ ให้วางเชือกอยู่ข้างบนไม้ทำการหมุนสองรอบ ให้นำเชือกเกลียวที่หนึ่งไปทับเกลียวที่สอง และให้นำเชือกเกลียวที่สองข้ามเชือกทุกเกลียว ให้นำไปลอดที่ไม้ได้เลย ทำการจัดเชือกให้เข้าที่ดูดีสวยงาม ส่วนการมัดเชือกอีกฝั่งก็สามารถทำวิธีการเดียวกันได้เลย ให้เราวางเชือกอยู่ข้างบนไม้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เมื่อเสร็จแล้วให้เราทำการมัดไม้ต่อเนื่องกันไปได้เลย ส่วนระยะห่างของขั้นบันไดก็แล้วแต่ตามใจชอบของแต่ละคนเลยครับ เมื่อเรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะก็จะออกมาดังภาพแบบนี้เลย และเงื่อนนี้ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการดึงเชือกไม่ให้เจ็บมือ หรือว่าการมัดชิงช้าก็ใช้เงื่อนเดียวกันเลยครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ